ระบาดหนักน้ำฟ้าธัญญภัสร์แจ้งติดโควิดอีกรายกำลังรอเข้ารับการรักษาขออภัยผู้เกี่ยวข้องทำเอาวงการบันเทิงยังระส่ำอย่างหนักค่ะหลังบรรดาศิลปินดาราออกมาประกาศติดเชื้อโควิด -19 อย่างต่อเนื่องล่าสุดน้ำฟ้าธัญญภัสร์นักแสดงสาวจากช่อง 3 ที่เป็นที่รู้จักในบทบาทบุญปลูกจากละครเรื่องกรงกรรมได้ออกมาแจ้งข่าวว่าตนเองนั้นติดเชื้อโควิด -19 เช่นกันหลังจากสัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อและได้รับเข้าการรับการตรวจ RT-PCR วันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพบว่าติดเชื้อโควิดและกำลังรอเข้ารับการรักษาค่ะโดยน้ำฟ้าได้โพสต์แจ้งข่าวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่าเนื่องจากน้ำฟ้าได้เข้าทำงานและทราบว่าตนเองเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด -19 จึงได้ไปตรวจด้วยวิธี RT-PCR ในวันที่ 22 และเพิ่งได้ทราบผลตรวจยืนยันว่าพบเชื้อโควิด -19 ตอนนี้ได้แจ้งผู้ใกล้ชิดเพื่อให้สังเกตอาการและตรวจหาเชื้อแล้วค่ะส่วนน้ำฟ้ากำลังรอเข้ารับการรักษาน้ำฟ้าต้องขออภัยกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านและขอขอบคุณทุกความห่วงใยจากทุกคนด้วยค่ะท่ามกลางเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจและอวยพรให้สาวน้ำฟ้านั้นหายป่วยไวๆเป็นจำนวนมาก